หมายเลขหกเราพูดถึงความเชื่อในพระราชบัญญัติของพระเจ้า และนั่นคือมีสิ่งต่างๆในชีวิตนี้ที่ถูกกำหนดไว้โดยอัลลอฮ์ แม้ว่าในฐานะมนุษย์เรามีเจตจำนงเสรีแต่คุณได้เลือกที่จะดูวิดีโอนี้ในวันนี้ ฉันเลือกที่จะพูดคุยกับคุณเกี่ยวกับหัวข้อนี้ในวันนี้ แต่ในขณะเดียวกันก็มีสิ่งมากมายที่เกิดขึ้นกับเราในชีวิตที่เราไม่มีการควบคุมเลย เราไม่ได้เลือกที่จะเป็นชายหรือหญิง เราไม่ได้เลือกที่จะมาจากเชื้อชาติใดเชื้อชาติหนึ่ง เราไม่ได้เลือกที่จะมาจากครอบครัวที่ยากจนหรือครอบครัวที่ร่ำรวย เราไม่เลือกให้เกิดอุบัติเหตุเพื่อให้เราเจ็บป่วย มีสิ่งมากมายที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราทั้งดีและไม่ดี ซึ่งอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา เราเชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในจักรวาลนี้เกิดขึ้นด้วยเหตุผล ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของแผนของอัลลอฮ์ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นด้วยความรู้ของอัลลอฮ์เกิดขึ้นด้วยการอนุญาตของอัลลอฮ์ และอัลลอฮ์ได้เขียนทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นในจักรวาลนี้ไว้ก่อนที่จักรวาลจะถูกสร้างขึ้น ท่านศาสดามูฮัมหมัดขอความสันติและพระพรจากอัลลอฮ์จงมีแด่ท่านได้แจ้งให้เราทราบว่า ห้าหมื่น ปีก่อนที่โลกจะถูกสร้างขึ้นอัลลอฮ์ได้เขียนไว้แล้วว่าฉันจะพูดกับคุณในขณะนี้ ตอนนี้เราจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรเกี่ยวกับเจตจำนงเสรีของเรา เราเชื่อว่าทุกคนเลือกที่จะตอบสนองต่อการทดสอบที่เกิดขึ้นกับพวกเขาในชีวิตนี้ และศาสดามูฮัมหมัดขอความสันติและพระพรจากอัลลอฮ์จงมีแด่ท่านได้ให้สูตรแก่เราเพื่อประสบความสำเร็จในบททดสอบของชีวิตนี้ ท่านกล่าวว่าสถานการณ์หรือสภาพของผู้ศรัทธาที่แท้จริงนั้นน่าทึ่ง และนั่นไม่ใช่สำหรับใครนอกจากผู้ที่เป็นผู้ศรัทธาที่แท้จริง เมื่อมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับพวกเขาพวกเขารู้สึกขอบคุณและพวกเขาขอบคุณพระเจ้า และพวกเขาจะได้รับรางวัลจากอัลลอฮ์ตามนั้นหมายความว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ชนะทั้งสองฝ่าย และเมื่อมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับพวกเขาเมื่อภัยพิบัติเกิดขึ้นกับพวกเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิตนี้พวกเขามีความอดทนพวกเขายืนหยัดพวกเขายังคงมุ่งมั่นพวกเขายังเชื่อในพระเจ้าพวกเขาไม่พูดว่าทำไมเป็นฉันและนี่มันไม่ยุติธรรมและฉันไม่สามารถเชื่อ มัน และถ้าพระเจ้ารักฉันเขาจะไม่ทำเช่นนี้กับฉัน ไม่ศาสดามูฮัมหมัดขอความสันติจงมีแด่ท่านกล่าวว่า หากอัลลอฮ์รักใครสักคนเขาอาจทำให้พวกเขาประสบภัยพิบัติจนกว่าพวกเขาจะเดินบนพื้นโลกโดยปราศจากบาป พวกเขาได้รับการชำระล้างจากบาปทั้งหมดแล้ว และระดับของพวกเขาได้รับการยกระดับไปยังสถานะที่สูงมากในชีวิตหลังความตายเนื่องจากความยากลำบากที่พวกเขาเผชิญ และความยากลำบากเหล่านั้นเตรียมพวกเขาสำหรับบทบาทที่ยิ่งใหญ่ที่พวกเขาจะเล่นในชีวิตนี้ในอนาคต เพราะการทดสอบกี่ครั้งที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นเมื่อเราผ่านการทดสอบนั้นเราเชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตนี้เกิดขึ้นด้วยเหตุผล ดังนั้นมันจึงทำให้เรายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น เรารู้ว่ามันถูกกำหนดไว้แล้วว่าเมื่อไหร่เราจะตายที่ไหนเราจะตายและอย่างไรเราจะตาย ดังนั้นเราจึงไม่ใช้ชีวิตของเราในความกลัวต่อความตาย เราจะไม่ใช้ชีวิตของเราในความกลัวต่อการเจ็บป่วย หรือความยากจน เพราะเรารู้ว่าความเป็นอยู่ของเราอยู่ในมือของอัลลอฮ์ ตราบใดที่เราทำงานหนักตราบใดที่เรามีเจตนาดีอัลลอฮ์ก็สามารถอวยพรเราและอัลลอฮ์จะอวยพรเรา คนหนึ่งอาจจะพูดว่าถ้าทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วแล้วคำอธิษฐานของฉันจะมีผลอะไรในชีวิตนี้ เราบอกว่านี่เป็นคำถามที่ดี และเพื่อนของศาสดามูฮัมหมัดสันติสุขจงมีแด่ท่านก็ถามท่านเช่นกัน ความจริงคืออัลลอฮ์ไม่ได้ถูกจำกัดโดยเวลาเหมือนกับที่เราเป็น จุดเริ่มต้นกลางและจุดสิ้นสุดของทุกสิ่งเหมือนกันสำหรับพระองค์ พระองค์ได้เห็นทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้ว สำหรับเราเรากำลังใช้ชีวิตในโลกนี้วันต่อวัน ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อ หนึ่งพัน ปีที่แล้ว และฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันพรุ่งนี้ แต่พระองค์อัลลอฮ์ทรงรู้ทุกสิ่ง ดังนั้นอัลลอฮ์ทรงรู้ตัวอย่างเช่น ฉันจะอธิษฐานว่าบางสิ่งดีจะเกิดขึ้น และพระองค์จะตอบคำอธิษฐานของฉัน และสิ่งดีนั้นจะเกิดขึ้นกับฉัน และอัลลอฮ์จะให้ฉันเห็นในวันพิพากษาว่าคำอธิษฐานของฉันได้รับการตอบสนอง และมันนำความดีมาสู่ชีวิตของฉัน หรือมันได้เบี่ยงเบนภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นกับฉัน จากการกระทำดีที่ฉันทำ ความเชื่อในเรื่องนี้ให้ความรู้สึกถึงความแข็งแกร่ง และความมั่นใจแก่ผู้ศรัทธาเพราะพวกเขารู้ว่าไม่มีสิ่งใดที่เป็นอันตรายสามารถเกิดขึ้นกับพวกเขาได้เว้นแต่จะเป็นไปตามความประสงค์และการกำหนดของอัลลอฮ์ พวกเขาไว้วางใจในพระเจ้าอย่างเต็มที่และใช้ชีวิตที่มีคุณค่าไม่ใช่ชีวิตที่พวกเขาเสียใจในสิ่งที่พวกเขาตัดสินใจหรือชีวิตที่พวกเขากลัวผลกระทบจากการตัดสินใจใดๆและสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต พวกเขาวางแผนลงมือทำงานและพยายามอย่างดีและจากนั้นพวกเขาไว้วางใจอัลลอฮ์สำหรับผลดีจากพระองค์และพระองค์จะนำทางพวกเขาและอวยพรพวกเขา นี่คือหกเสาหลักของความเชื่อที่มุสลิมทุกคนต้องเชื่อ มีความเชื่ออื่นๆที่เรามีแต่สิ่งนี้คือแกนกลางและพื้นฐานของระบบความเชื่อของเราคือการเชื่อในอัลลอฮ์ว่าเป็นพระเจ้าเพียงหนึ่งเดียวการเชื่อในเทวดาที่นำการเปิดเผยจากพระเจ้าการเชื่อในคัมภีร์ที่มาเป็นการเปิดเผย จากอัลลอฮ์และผู้ส่งสารที่ถูกส่งไปยังมนุษย์ซึ่งเป็นแบบอย่างและตัวอย่างสำหรับพวกเราทุกคนวันพิพากษาที่เราจะต้องรับผิดชอบว่าเราเชื่อในอัลลอฮ์และผู้ส่งสารของพระองค์และติดตามการเปิดเผยของพระองค์หรือไม่และเราจะได้รับรางวัลด้วยความเป็นนิรันดร์ในสวรรค์หรือเราจะถูกลงโทษด้วยความเป็นนิรันดร์ในนรกและหมายเลขหกคือการเชื่อในการกำหนดของอัลลอฮ์และพระองค์คือเจ้าแห่งจักรวาลนี้และควบคุมและพระองค์คือผู้ที่กำหนดและความประสงค์ของพระองค์คือสิ่งที่จะถูกดำเนินการไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องการหรือไม่และเราพยายามและขอให้อัลลอฮ์อวยพรเราและนำความดีมา